ดวงของชาวราศีเมถุนภาพรวมเดือนสิงหาคมนี้ เป็นช่วงเวลาแห่งการสื่อสาร เจรจา และการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิตประจำวัน คุณจะมีพลังมากขึ้นในการผลักดันสิ่งที่ค้างคาให้เดินหน้าได้ อย่าเร่งรีบเกินไป พลังของคำพูดและความคิดจะส่งผลโดยตรงต่อผลลัพธ์ การงานมีโอกาสเข้ามา เช่น โปรเจกต์ การเสริม หรือการเจรจาธุรกิจ เหมาะกับงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ การสื่อสาร การตลาด หรือการเขียน ระวังการสื่อสารผิดพลาด หรือรับปากโดยไม่ตรวจสอบให้แน่ใจ คนหางานมีโอกาสได้รับการติดต่อกลับจากงานที่เคยสมัครไว้ หรือจากการแนะนำต่อ การเงินมีรายรับหมุนเวียนดี แต่มีแนวโน้มใช้เงินกับสิ่งของสวยงาม เสื้อผ้า หรือของใช้จุกจิก ระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือการลงทุนตามกระแส การเจรจาเรื่องเงินหรือผลประโยชน์ มีโอกาสสำเร็จถ้าคุณเตรียมตัวดีและไม่ใช้อารมณ์ สนใจดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก ถามได้ทุกเรื่องราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ติดต่อได้ตามช่องทางที่หน้าโปรไฟล์ ความรัก คนโสดมีเสน่ห์มากในเดือนนี้ คนเข้าหาเยอะแต่อาจจะยังไม่ชัดเจนหรือจริงจัง คนมีคู่มีเรื่องให้คุยกันมากขึ้น ระวังคำพูดกระทบจิตใจ ควรฟังมากกว่าพูด สุขภาพ ระวังความเครียดจากการคิดเยอะหรือพักผ่อนไม่เพียงพอ อาจมีปัญหาปวดคอบ่าไหล่หรือปัญหาจากการนั่งนานเกินไป ไพ่ประจำเดือนได้ไพ่ The Magician ไพ่แห่งโอกาสและพลังในมือคุณเอง ใช้ความรู้ความสามารถและไหวพริบให้เต็มที่ คุณสามารถเปลี่ยนสิ่งธรรมดาให้เป็นพลังพิเศษได้ในเดือนนี้ คำแนะนำ อย่ารอให้โอกาสวิ่งเข้าหา ลงมือทำสิ่งที่คิดไว้ทันที เคล็ดลับเสริมดวง สวดมนต์บทพาหุงมหากา เพื่อเสริมพลังจิตใจให้มั่นคง ทำบุญด้วยหนังสือธรรมะหรือสื่อความรู้เพื่อส่งเสริมปัญญา สวมเสื้อผ้าสีฟ้า เหลืองอ่อน ขาว ในวันพุธและศุกร์ เพื่อเสริมพลังเมตตาและเสน่ห์